ว้าว มาม่าไข่ดาวคำโตๆ ไฮกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Bank Mukbang Channel วันนี้ผมก็ได้ไก่เผ็ดเกาหลีนะครับ คูณ ยี่สิบ เลยนะครับ ทุกคนบอกเลยว่าเผ็ดๆแดงๆอย่างนี้เลยนะก็มีมาม่ากุ้งล็อบสเตอร์นะครับห้าห่อเลยนะครับ ทุกคนแล้วก็ไข่ดาวสวยๆอย่างนี้เลยนะครับโรยด้วยสาหร่ายมาก่อนดูคลิปผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อื้อหือ โห อร่อยมากทุกคนรสชาติจะมีความนัวๆเผ็ดๆเค็มๆของกุ้งล็อบสเตอร์นะครับทุกคน ไก่เผ็ดเกาหลี อือหือ ไก่อร่อยจริง มาครับทุกคนไก่เกาหลี อืม โห อร่อยมาก ไก่เกาหลีกับมาม่าครับทุกคน อืม อืมอร่อยมาก ผมเห็นน้องๆคนหนึ่งนะครับคอมเมนต์บอกว่าช่องผมคุณภาพมาก อีกคนก็บอกว่าโอ้โหช่องผมมีราศีจัดเลยแค่ยังไม่ดังผมขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่พูดแบบนี้ให้กำลังใจผมนะครับขอบคุณมากครับ อืม ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเจาะไข่แดงกันนะ ว้าว มาม่าไข่ดาวคำโตๆ อืม อร่อย อืม เดี๋ยวเราจะมาลองฟิวชั่นกันเลยดีกว่ามาทุกคน เอาของทุกอย่างมารวมกัน จะทำได้ปะวะ โหแค่คีบยังยากเลยทุกคน นี่นะทุกคนมาม่าบวกไก่เกาหลีบวกไข่ดาวคำโตๆครับ อื้อหือ อร่อยมาก อืม นี่ครับทุกคนน้ำ Love Potion สิ่งที่ทุกคนตามหาและหายากที่สุด กว่าผมจะได้ขวดนี้มานะบอกเลยแทบตากระเด็น โอ้โห รสชาติของเขานะครับ จะค่อนข้างแบบจืดจางมากเลยนะสำหรับคนที่แบบต้องการลดน้ำหนักอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าไม่มีน้ำตาลนะทุกคน สำหรับผมนะมันเหมือนน้ำแต่งกลิ่นอะน้ำเปล่าเฉยๆแต่งกลิ่นอะ อืม เอาเรื่อง ผมขอฝากทุกคนหน่อยนะใครที่ดูคลิปผมยาวจนมาถึงตอนที่ผมพูดตอนนี้เนี่ย ทุกคนนะคิดว่าช่องผมจะดังอีกนานไหมต้องใช้เวลาอีกกี่ปีแล้วทุกคน ลองคอมเมนต์ให้ผมรู้หน่อยผมก็อยากรู้เหมือนกันนะเพราะว่าตอนเนี้ยเงินในกระเป๋าเนี่ยจะหมดแล้วนะทุกคน ผมไม่รู้นะว่าอาชีพนี้มันจะรวยกันได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมยังไม่รวยไง ตอนนี้ผมโคตรพยายามปรับช่องตัวเองเลยทุกคน ทำให้น่าสนใจเหมือนคลิปของคนอื่น ทุกคนเห็นไก่แดงๆแบบนี้ไหมกว่าจะได้ไก่แดงๆแบบนี้มานะผมไปนั่งทอดตั้งนานนะแล้วก็กว่าจะคลุกซอสอีก โอ้โหคลิปนี้ผมใช้เวลาทำเกือบสองชั่วโมงอ่ะ อืม สำหรับ สำหรับใครที่ตามดูผมอยู่นะผมขอบคุณมากๆเลยนะที่ยังดูคลิปผมอยู่ มามามาคำโตๆครับทุกคน มีบางคนบอกนะทำไมผมถึงมาทำช่องเกาหลีทำไมไม่ทำพวกส้มตำอะไรอย่างเงี้ยคนดูเยอะอันนั้นคนทำเยอะแล้วครับทุกคนโคอีสานพาแดกอ่ะทำสุดยอดมากเลยผมแข่งกับเขาไม่ได้หรอกต้นทุนเราไม่มีเราก็ต้องแตกต่างจากเขานิดนึงนะทุกคน นี่นะใครอยากกินตามนะทุกคนตัวนี้เลยบอกเลยว่าอร่อยมากๆนะเคลือบไก่ขายยังได้เลยตัวนี้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากเทซอสลงไปถูกมากร้อยสิบเก้าบาทด้วย น้ำ Love Potion ทุกคนหมดขวด น้ำเปล่าด้วยทุกคนขวดใหญ่ กินล้างโซเดียมนิดนึง ตัวนี้ก็หมดแล้วนะครับทุกคนเหลือแค่แป้งนะครับทุกคนกินเข้าไปก็ไม่ได้อะไรแล้วนะทุกคนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไว้คลิปหน้าผมจะไปกินอะไรฝากกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> บ๊ายบายจ้า